ก็จะประมาณนี้ค่ะ หลายคำสงสัยนะคะ ที่เพื่อนๆหรือว่าฝรั่งเขาพากันถามนลินว่า เธอเก็บเห็ดมาตั้งเยอะตั้งแยะเต็มตะกร้าเนี่ย เธอเอามาทำอะไรทานเหรอนลิน เธอกินไม่หมดละมั้ง แบ่งให้ฉันด้วยสิ ไม่ไม่ไม่เป็นของมีค่านะคะ ถ้าไม่รู้จักกันก็ไม่ เธอก็ต้องเข้าป่าไปเก็บเหมือนฉัน ฉันก็เอาไว้กินเป็นปีๆอ๋อ เธอนี่ฉลาดจริง เขาเก็บมากินแค่คาบเดียว เธอเก็บไว้เป็นปีๆ ใช่ใช่ก็สวัสดีค่ะ เจอกับนลิน German See Channel นะคะ ก็วันนี้นลินก็ได้เห็ดมาเยอะแยะมากเลย เป็นอาทิตย์นี้เป็นอะไรที่แบบว่าโศกหมานอีหลีเด้อจ้า แบบว่าก็เลยได้เห็ดมาหลายนะคะ ที่นลินตากอยู่นะคะ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดเฒ่านะคะ เพราะว่าเห็ดเฒ่าที่แบบว่าเห็ดดอกแก่ๆที่แบบว่ามันเอ่อมันไม่มีแมงเจาะแล้วมันมีคุณภาพนะคะ ก็เลยเอามาตากแห้งนะคะ เพื่อจะเป็นของขวัญนะคะ ให้ญาติพี่น้องเวลานลินไปเยี่ยมประเทศไทยนะคะ ก็สิประมาณนี้นะคะ เป็นเห็ดเฒ่านะคะ ดอกแก่ๆ ก็เป็นของขวัญนะคะ แต่ว่าคันมันได้หลายอีหลีก็สิมีเห็ดอ่อนนำนะคะ ก็กำลังตากแห้งนะคะ ก็ประมาณตากไปสักห้าชั่วโมงดูนะคะ ว่าจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สองนะคะ เพื่อนๆที่นลินตากเห็ดนะคะ ก็เห็ดของเรานะคะ ฟังเสียง ก็เก็บได้แล้วนะคะ แห้งแล้วค่ะ เหมือนใบไม้เลยนะคะ แต่ว่าหอมมากเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยนะคะ ก็คือเราเอาตากไว้นะคะ สามารถกินตอนไหนก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้อนหน้าหนาวนะคะ หรือว่าเป็นของฝากที่ประเทศไทยก็ได้นะคะ ให้ครอบครัวเรานะคะ ได้กินนะคะ ก็คือเวลาเอาไปทำอาหารก็คือเราก็เอาไปแช่น้ำก่อนนะคะ คันเฮ็ดแกงก็เอาดึกลงเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไปซุปก็ไปแช่ซะก่อนนะคะ แล้วก็ไปปิ้งให้หอมๆนะคะ เราก็จะได้ความหอมของเห็ด แล้วก็ได้แจ่วที่แบบว่าหอมแล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวของมัน แล้วเวลามันแห้งอ่ะ หอมมากๆเลยนะคะ นลินดมดูเมื่อกี้ หอมกว่าตอนที่เรายังไม่ตากอีก ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ พอตากออกมาแล้ว มันหอมมากกว่าที่เรายังไม่ตากนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยู่เมืองนอกเมืองนาก็ไปหาซื้อมาได้นะคะ เครื่องตากเห็ด เอ่อมันสามารถตากเนื้อตากผลไม้ตากผักตากเห็ด ได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเก็บกันเนาะก็เดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดกันนะคะ มันก็จะมีดอกแห้งแล้วก็อันที่ยังไม่แห้งนะคะ เราก็จะเก็บอันที่มันแห้งเลยนะคะเพื่อน เพราะว่าดอกที่มันแห้งแล้วมันก็จะนั่นนี่นะ อันนี้ อันนี้แห้งแล้วนะคะ ก็จับจับดู อืม อันนี้ก็ เดี๋ยวตากทีหลัง อันยังไม่แห้งก็มีนะ เนี่ยก็ยังไม่แห้ง ก็ยังแบบชุ่มๆอยู่เลยก็เอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็เราก็เก็บแต่อันที่มันกรอบๆแล้วนะ อันที่มันแห้งมันก็จะหักออกก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ก็คือแห้งไปเลยนะคะ เวลาเราเก็บเข้าถุงอะไรอย่างเงี้ย มันก็ จะไม่ขึ้นรานะคะเพื่อน ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าอันใด มันแห้งแบบอันเนี้ย นี่แห้งเหมือนใบไม้เลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ซึ่งขอบอกเลย ดีมากเลยนะคะเพื่อน ก็นารินก็จะเก็บ นะคะ เห็นไหมคะเพื่อน เดี๋ยวขอนั่งเก็บก่อนนะคะ นี่ หอมมากนะคะ เราก็สามารถเอาเข้าในถุงหรือว่าขวดโหลก็ได้นะคะ เพื่อเป็นของฝากนะคะ อันนี้ก็แห้งแล้ว ก็นารินคิดว่า อันที่แบบว่าอันนี้ก็แห้งแล้ว มันก็จะตากนานกว่านะคะ เพราะว่าความร้อนอยู่ที่ ห้าสิบ องศานะคะ ก็จะตากนานอยู่นะคะ นลินก็ใช้เวลา สอง ชั่วโมงนะคะ ตาก นลินก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ แปด ชั่วโมงนะคะ สองวันนะคะเพื่อนๆ คือมันตาก มันตาก มันตากนานกว่าตากเนื้อนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าด้วยความร้อน ห้าสิบ องศา เราอาจจะใช้ความร้อน ห้าสิบห้า องศาก็ได้นะ เดี๋ยวอัน อันที่เหลือ อันนี้ยังไม่นั่น อันนี้ต้องตากต่อ อันนี้ตากแล้วนะคะ เราจะเก็บเฉพาะที่มันแห้งแล้วจริงๆนะคะ อันนี้ข้างในยัง โอ้ ข้างในยังไม่ได้นะคะ อันนี้ได้ ก็จะเก็บดอกอันที่มันได้นะคะ อันไหนที่ไม่ได้เราก็ เนี่ย มันก็จะ แห้งมากนะคะ ก็จะเป็นของฝากนะคะ ของฝาก อาจจะเป็นเพื่อนบ้านก็ได้นะคะ หรือว่าของฝาก คุณแม่นะคะ ที่ประเทศไทย พี่สาวที่ประเทศไทยอย่างเงี้ยนะคะ ข้างล่างนะกรอบมากเลยเพื่อนๆ อู้อันนี้ข้างล่างแห้งมากนะคะ อันนี้ข้างล่างเนี่ยแทบจะแบบว่า แห้งหมดเลยนะคะ <laughs> เห็ดเยอะๆก็จะเหลือแค่นี้นะคะ ซึ่งแพงมากเลยนะคะเพื่อนๆ มันมีราคาที่สูงมากเลยนะคะ นลินก็จะเอา พวกที่มันยังไม่แห้งเอามาตากต่อพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้นลินก็ว่าจะเข้าป่าหาเห็ดอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็มันช่วงหน้าเห็ด ถ้าเราไม่เข้าไปช่วงนี้ เราก็ไม่เจอนะคะ เราก็จะไม่ได้เห็ด แต่เราไปช่วงนี้ เชื่อว่าทุกคน ทุก ครอบครัวเรือนนะคะ จะได้เห็ดในช่วงนี้ ไม่มากก็น้อยนะคะ ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว โอเคค่ะ อันที่เหลือก็จะตากต่อพรุ่งนี้ แต่ว่ามันตากใกล้ไฟอย่างเงี้ย มันก็จะ มันก็จะแห้งเร็วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อน นะคะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ การตากเห็ดแห้งเนาะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้นลิน German See ด้วยนะคะเพื่อนๆค่ะ ท่านผู้ชมที่น่ารักค่ะ วันนี้นลินขอตัวไปแล้ว ลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ เลิฟๆนะคะ เห็ดแห้งนะคะ เห็ดแห้งก็ สุกแล้วนะคะ ไม่ใช่สุก มันแห้งแล้วจริงๆ